บอกเลยคันนี้ยางใหม่สีเส้นได้แม็กข้างหลังนียางมิชลินด,ด้วยนะครับฝาแท็บโตโะยต้ยยนอนแผ่นเพจปี20ยังตึงๆอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีการแก่การถอนนะรับประกันได้เลยทุกชินส่วนไม่มีชนหนักพิกความไม่มีจมน้ํใไม่แท้ด้วยลงในสัญญาเลยไม่มีกอใหม่แน่นอนนะครับพนักงานออฟฟิศอายุงาน6เดือนขึ้นไปไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะ2.99นะครับขอไม่ติดเครดิตแค่นั้นพอนะแต่ถ้ามีเครดิตก็จะมีราคาพิเศษได้อีกนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบก,กับผมอีกแล้วนะครับคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือ2องรถสวย PCC ขาราชพฤกใ์นะจังหวัดนนทบ,บุรีนะครับวันนี้มาอยู่าอากาบายแล้วแต่เป็นกระบาหัวเดียวรุ่นนี้แบบคนหายเยอะมากเพราะเป็นแบรนด์หลักนะเป็นไ h รักร e โวนะตัวนี้เป็นตัว2.8นะครับแล้วก็บอกเลยคันนี้ได้ปี20เลยนะได้ปีใหม่มากๆแล้วใหม่คันนี้เขาเรียกว่าหน้าหมูป่าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับไฟนี่ใสๆเลยแล้วตัวนี้นะแถมมาแล้วคือ ตินเหล็กมาให้ร้อยนะครับเหล็กแบบเหล็กสูงเลยนะครับผมอันนี้แถมไปกับรถเลยนะได้ติดรถมาไม่ต้องไปทาเพิ่มนะสําหรับท่านใดที่เอาไปขนพวกขนเหล็กขนอาหารขนผักอะไรเงี้ยได้เลยขนของหรือจะขายของตลาดนัดใช่ไหมต้องขนแบบเต็นท์เติร์อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับหรือจะเป็นพวกสวนขนผ,ผ,ผ,ผลไม้ก็ไปใช้งานได้เลยนะคันนี้จัดแฟนแนนเต็มฟรีดาวได้เลยแล้วดอกเบีย้ยตอนนี้นะครับหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะ2 9 9ปีหรือว่าดอกเบีย้ยถูก oh. มากนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยออกรถมือสองนะจะรู้ว่าเรทดอกเบี้เยเนี่ยปกติเนี่ยกาวใช่ไหมอันนี้ประหยัดดอกเบี้ยไป2บาทเท่ากับว่าประหยัดยอดผ่อนไป1 0 0 0 0แคุ้มมากๆนะออกสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะแล้วรถบอกเลยคันนี้ยางใหม่4เส้นได้แม็กข้างหลังนี่ยางมิชลินด้วยนะครับตัวนี้มีเพารอยเรียบร้อยนะครับเติมแหนบเติมารเรียบร้อยนะขนหนักได้เต็มที่เลยสําหรับรถสายธรรมาหาก,กินเลยนะเป็นตัวเซตอีดิชันนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบแล้วตัวนี้ได้สีขาวได้สีพิเศษด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะนี่เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเลยอสก็ต่อใหม่นะหมด6กเจ็ดเลยไม่ต้องเสียตังเป่อเพิ่มนะครับนี่หหัวเดียวเนี่ยหัวเดียวเลยเนี่ยถูกมากกว่ามันยาวกว่าใช่มันยาวกว่าขนของได้เยอะบรรจุได้เยอะแล้วก็ขนหนักได้พอมีเขาเรียกนะข้างล่างเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้อ่าอันนี้รู้จริงเนี่ยเรียบร้อยแล้วตัวนี้น็อตไม่มีการแกะการถอดนะเดิมเดมเห็นป่ะรอยน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับรูยังกลมคมอย่างนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์นี่อยู่ครบนะคานนี่ LR ออยู่ครบคานเดิมโตโยต้าเลยนะครับ ดูยังไงก็าฝาโปรงแท้ไหมนี่โลโก้โตโยาตาย้าตรงนั้นนะครับฝาแท้โตโยาตาย้านอนแผ่นเพจปี20ยังตึงตึงตงอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีการแกะการถอนะรับประกันได้เลยทุกชินส,ส่วนไม่มีชนหนักไลิความไม่มีจมน้ใไม่แท้ด้วยลงในสัญญาเลยไม่มีกอใหม่แน่นอนนะครับรถปีใหม่อย่างนี้นะบอกเลยหายากมากนะครับนี่มาดูข้างในกันนะครับว่าใหม่แค่ไหนข้างนอกเป็นสีขาวตัดกับสีดําอย่างนี้เลยได้ล้อวิลข้างหน้าไปเลยนะครับนี่เบาะหนังด้วยตัวนี้ได้จอเรียบร้อยแล้วตัวนี้ได้ก้อนถอยหลังไหม กล้องไม่ได้ใช่ไหมอ่าตัวนี้เป็นจอเฉยๆแต่ว่ามีเกียร์แมนนวลนะตัวนี้เกียร์แมนนวลก็สําหรับการขนหนักอยู่แล้วเพื่อเพิ่มอัตราการเยียบให้ดีขึ้นนะครับวเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยถูก,กด้วยใช่อันนี้ประหยัดน้ํามันด้วยนะเกียร์แมนนวลประหยัดก,กว่าออโต้แล้วเปลี่ยนเกียร์ถูกกว่าอีกนะครับนี่แล้วข้างหลังอย่างที่บอกได้เป็นยางแบบไซส์ใหญ่นี้เลยขนของได้เต็มที่ของวิชลีนด้วยนะแม็กสีดํานี้แล้วมีเพาลอยกับมีแหนบทําให้เรียบร้อยแล้วก็มีแหลกบาร์นี่แถมมาไปเลยนะดูข้างหลังครับ โลโก้นี่ยังอยู่ครบเลยนะครับไฮรัสลีโวเห็นไหมอยู่ครบโตโยต้าอยู่ครบนะแมกไลเนอร์นี่ยังใหม่ๆได้ของแท้โตโยต้าเลยนะครับบอกเลยว่าเอาไปเนี่ยจบเลยใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องไปทําอะไรเพิ่มแล้วนะแล้วราคาพิเศษตอนนี้ตอน,น,ตอนแรกตั้งอยู่5 0 0 0 0นกว่าตอนนี้เหลือ499เท่านั้นด <Wow. S 1> อกเบียก2.99อีกผ่อนไม่ถึงหมื่นอ่ะผ่อนเริ่มหลักพันถ้าใครสนใจฟรีดักในทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีพค้าขายหรืออาชีพอิสระออกได้ขอให้มีงานทําจริงนะครับยืนยันแหล่งที่มาของรายได้ได้หรือพนักงานออฟฟิศอายุงาน6เดือนขึ้นไปไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะ2.99นะครับขอไม่ติดเครดิตแค่นั้นพอนะแต่ถ้ามีเครดิตก็จะมีราคาพิเศษให้อีกนะครับนี units, ่มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างน,นะครับใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้สีขาวนี้เลยแคบนิดนึงนะตัวนี้จะได้เบาะดาเรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจเป็นดีโมดแบบนี้นะอัจฉริยะเปิดล็อกกุญแจผ่านดีโมดได้ เป็นมแมนนวลมีจอให้ครบมีช่องเก็บของครบคันนะถือว่าสภาพดีมากๆพ <c oughs> อรถปี20เองนะครับอย่างที่บอกถ้าใครสนใจออกรถคันนี้นะครับอยากเข้ามาดูรถจริงนะมาดูได้ที่ราชพฤกษ์เราอยู่ตรงข้ามมังกรฟ้านี่เองครับนนทบ,บุรีถ้าใครมาไม่ถูกผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้แล้วก็แอดไลน์มานะครับเดี๋ยวส่งจะโทรเข้ามาสอบถา,ามโทรมาถามข้อมูลก่อนได้นะ <Wow. S 2> ว่าอาชีพท่านออกได้ไหมเรามีฝแนะนาแต่บอกเลยออกได้เกือบทุกอาชีพแล้วก็ฟรีดาวด้วยไม่ต้องเสียงกันออกรถอะเอาไปสร้างรายได้ขับฟรีอีก ขับฟรีได้อีก9 0าวันถ้าเครดิตเข้าง่ายขายนะครับผ่อนนะอีกหลังสาเดือนเข้าไปผ่อนนะครับผมแล้วมีโปรซับดอกช่วยผ่อนอีกดูต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ออกได้นะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยหรืออยู่ในกรุงเทพก็เซ็นถึงหน้าบ้านได้มีบริการส่งรถให้ด้วยถ้าสนใจนี่ติดต่อเข้ามานะแล้วใครอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนในเต็นท์หรืออยากดูคันไหนเนี่ยฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเมน์ใหมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรลบตต่อไปท่านี้ไปละ